ขอพลังงานวันที่ 2 มกราคม 2567 ให้กับชาวธาตุไฟ เหตุการณ์สำคัญสำคัญ The Hermit ขอคำแนะนำ 10 ไม้เท้า คือจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะ จะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น แล้วทำให้คุณน่ะ อยากคิดทบทวน อยากจะขอหยุดนิ่ง อยากคิดก่อนนะคะ มันทำให้คุณเข้าสู่สภาวะ ขอคิดขอตัดสินใจก่อนอะไรประมาณนั้นนะ คำแนะนำก็คือ 10 ไม้เท้านะคะ ก็คือขอให้คุณเต็มที่ตั้งใจกับมันนะคะ คุณจะก้าวผ่านทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จแน่นอน ให้จริงจังนะคะ ในการทำนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานก็ใส่ไปให้สุด ใส่ไปไม่ต้องยั้งนะคะ แล้วก็มีสมาธิในการทำงานก็จะสำเร็จได้ด้วยดีนะคะ งานที่เข้ามาน่าจะเป็นงานที่จะต้องใช้สมาธิมากๆ แต่มันจะสำเร็จนะคะ 10 ไม้ยังไงก็สำเร็จ